สวัสดีตอนเช้าครับ FC เมื่อวานว่าจะเอามิม ไม่เลยไม่ได้เอาฮะ เลยก็เลยมาเอาตอนเช้านี้ เดี๋ยวไปดูครับผม เปิงทั้งหมาทั้งคนครับผม ยูทูบเบอร์ที่ดีต้องไม่เอาเปรียบผู้บริโภค หรือผู้รับชมครับผม จะต้องทำแบบตรงไปตรงมา และจะอยู่ได้นานครับผม ขอบคุณมาก สวัสดีครับ วันนี้ตัดหญ้า FC มันตอดแล้วครับผมนี่ฮะ <laughs> เดี๋ยวจะเจอกันวันนี้ เดี๋ยว เมื่อวานแล้วว่าเราจะเอานะ แต่เราเปลี่ยนใจแล้ว เช้าตอนเช้านี่แหละครับผม เริ่มตื่นแล้ว เดี๋ยวเอายามาพ่นก่อนนะ มิมต่อยตรงนั้นเฮ้ย เอาละ โอ้โห โอ้ย โอ้ย เฮ้ย เร็วเร็วเร็ว มาในทาง เอ้ย เอ้ย เร็วเร็ว โอ้ แหกดู โอ้โห เร็ว ไอ้มัม เอาไป เฮ้ย ก่อย นี่ครับผม มันเล่นหลายตัวอยู่ฮะ ไป โอเคครับผม